ชาวเน็ตถึงกับขอร้อง แอฟทักษอร ไม่ศัลยกรรมสิ่งนี้ ลั่นแบบเดิมสวยกว่า เป็นอีกหนึ่งนางเอกดัง แถวหน้าเมืองไทยอย่างแอฟทักษอร เราจะเห็นผลงานของแม่อยู่บ่อยครั้ง และจะเห็นว่าแม่นั้นสวยเป๊ะ ไร้ที่ติโดยตลอด ล่าสุดเมื่อแม่โพสต์ภาพร่วมเฟรม ชมพู่อารยา และน้องแอบิเกล พบแฟนคลับหลายคน หลุดโฟกัสที่ปากแม่แอฟ บอกว่าพี่แอฟไม่ต้องเติมปากได้ไหมคะ ปากบางแบบเดิมสวยกว่านะท่ามกลางชาวเน็ตอีกจำนวนมากมาคอมเมนต์เห็นด้วย เช่น อีกเสียงค่ะ เห็นด้วยค่ะ ชอบปากแบบเดิมของแม่เข้ากับหน้าแม่ เห็นแล้วนึกถึงวานิดา เชียร์ให้เป็นแบบเดิมนะคะ น่ารักจริงๆ เห็นด้วยจริงๆค่ะ คิดตั้งนาน ไม่กล้าพูด เห็นด้วยค่ะ แบบเดิมสวยหวานน่ารักแบบใสๆมากค่ะ เป็นต้น จบกันไปแล้วสำหรับคลิปนี้ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ